อดีตการผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คนสามคนนี้ชาติที่แล้วเคยก่อเวรสร้างกรรมร่วมกันมาก่อน ท่านผู้ฟังครับ หากความรักไม่ได้ลงเอยด้วยการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เราคิดจะฝากผีฝากไข้ หากวันหนึ่งเขาเปลี่ยนไปมีคนใหม่ อาจจะด้วยเหตุผลสารพัดที่ยกมาบอกให้ตัวเองพ้นความผิด ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลที่เจอคนที่เข้าใจตนมากกว่า ใช่กว่า พูดกันรู้เรื่องมากกว่า อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากกว่า ใหม่กว่า สดกว่า ตื่นเต้นกว่า นั่นก็คือเหตุผลที่คนอยากจะไปมักพูดประโยคนั้น คนใหม่ที่เข้ามาอาจนึกสนุก เหงา ไม่มีใคร เปลี่ยว ถูกให้ความหวัง ผิดบาปก็รู้ แต่ห้ามใจตัวเองไม่ได้ มันสนุก มันท้าทายกับความรู้สึกที่อยากได้ อยากที่จะเป็นเจ้าของคู่ของคนอื่น บางคนก็มีคู่อยู่แล้ว แต่ก็มักมาก ไม่รู้จักพอ หากเราไม่รู้จักที่จะเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนั้น ก็คงต้องล้มทั้งยืน บางคนอาจถึงขั้นที่ครอบครัวต้องแตกสลาย หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครแล้ว ก็คงต้องรู้สึกเศร้า คงเป็นทุกข์ใจ แต่เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็มีที่มาครับ คือคนสามคนนี้ชาติที่แล้วเคยก่อเวรสร้างกรรมร่วมกันมาก่อน สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านเคยกล่าวในธรรมเทศนาตอนหนึ่ง ว่าหากชาตินี้เราเป็นผู้โดนกระทำนั่นก็หมายความว่าชาติภพที่แล้วเราไปกระทำเขา ซึ่งกรรมก็ให้ผลเสมอกัน ไม่มีใครถูกผิด ฉะนั้นแล้วก็ต้องอยู่กับความจริงให้ได้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ยอมรับมันแล้วเราจะใช้ชีวิตต่อไปได้ แต่ในความเป็นจริงนั้นก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็จงเตือนสติตัวเองว่ามันจะไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิม อย่ารอเลิกหวัง ให้คิดใหม่ทำใหม่ ให้ก้าวต่อไปข้างหน้า เก็บอดีตไว้เป็นบทเรียนเตือนใจ ให้คอยสอนใจเราไว้ว่า หากวันข้างหน้าต้องล้มอีก เราก็จะรู้วิธีลุกขึ้นได้ด้วยตัวเอง ก็ขอให้ตัดกรรมในชาตินี้ ด้วยการอโหสิกรรมเสีย อภัยเสีย ปล่อยวางเสีย ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมาประสบพบเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายอย่างนี้อีก ท่านผู้ฟังครับ ก็ขอฝากเอาไว้ว่า ผู้ใดที่กระทำกรรมชั่ว ไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่ครองที่ร่วมทุกข์ร่วมยากกันมา ผู้ใดที่มักมาก เห็นแก่ความสุข ทิ้งครอบครัวไว้ข้างหลัง ผู้ใดผิดศีลในข้อสามคือการประพฤติผิดในกามนั้น ด้วยแรงแห่งผลกรรมนั้น เขาก็จะหาความสุขความเจริญในชีวิตไม่ได้ ก็ขอฝากไว้ว่า เวรกรรมนั้นมีจริง ฟ้ามีตา ทุกการกระทำที่ทำไม่ดี คนอื่นไม่เห็น แต่เวรกรรมมองเห็นเสมอครับ ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตคนเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีคหบดี กระทั่งยาจกขอทาน ไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไร ไม่มีใครที่ไม่เคยพบเจอกับอุปสรรคในชีวิต ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีทุกข์บ้าง สุขบ้าง แต่จะสุขหรือไม่สุข ทุกข์หรือไม่ทุกข์นั้น ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราเข้าใจชีวิตในแบบไหนครับ ท่านผู้ฟังครับ เป็นเรื่องธรรมดา ที่คนเราจะต้องพบเจออุปสรรคในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือการทำมาหากินที่ฝืดเคือง มีปัญหาเรื่องเงินสารพัด บางคนนั้นเขาก็ยังยิ้มได้ ยังยืนหยัด ยังสู้ไม่ถอย แต่ในบางคนที่มีปัญหาเพียงแค่เล็กน้อย เช่นความรักไม่สมหวัง ตกงาน เจ็บเล็กน้อย ก็เอาแต่คิดแต่ที่จะตาย คิดแต่จะท้อถอย หมดแรงเสียแล้ว โทษให้เป็นความผิดของกรรมฝ่ายเดียว คนประเภทแรกเป็นคนเข้าใจกฎแห่งกรรม เข้าใจดีว่ากรรมหรือการกระทำของตนนั้น ที่ผ่านมาอาจจะผิดพลาด อาจจะผิดทางหรือบกพร่องไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นกรรมในอดีตชาติ หรือแม้แต่กรรมใหม่ในชาตินี้ และก็รู้ว่าชีวิตที่เหลืออยู่น้อยนักนี้ ยังมีโอกาสที่จะพัฒนากรรมให้ดีขึ้น ไม่ได้เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมแต่ฝ่ายเดียว แต่เกิดมาเพื่อพัฒนากรรมให้ดีให้ถูกต้องมากขึ้นไป ต้องรู้จักหัวใจสำคัญหรือแก่นแท้ที่จะพาชีวิตตนเองรุ่งเรืองหรือตกต่ำได้ คือหากทำดีก็ต้องได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่วทำกรรมใดแล้วก็ต้องรับไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดี ทำความเข้าใจว่าบุญพาไปสุขบาปพาไปทุกข์จิตหรือใจของคนนั้นเมื่อได้รับการฝึกฝนให้มีกำลังมากก็ตื่นรู้ได้เกิดปัญญานำทางเมื่อมีสุขเข้ามาโชคดีเข้ามาก็รู้ว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวก็ตั้งอยู่สักระยะและดับไปวนเวียนกันเข้ามาในชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าตามกรรมดีตามบุญที่ทำมา เมื่อมีความทุกข์หรืออุปสรรคเข้ามาก็ให้รู้ได้ทันทีว่ามันไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวก็เกิดขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวก็ตั้งอยู่สักระยะแล้วก็ดับไป วนเวียนกันเข้ามาในชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตามกรรมที่ไม่ดีที่เราได้เคยทำมาหากอยากจะมีชีวิตที่ไม่เดือดร้อนสว่างมากกว่ามืดก็ต้องอยู่ในเส้นทางแห่งบุญกุศลและคุณความดีระมัดระวังทั้งกาย วาจาและใจ อย่าไปทำอะไรที่ผิดๆหากได้ประมาททำผิดไปแล้วก็ต้องพยายามอย่าผิดอีกพยายามทำให้มันถูกต้องในทุกๆเรื่อง ใจของเราก็จะสงบเยือกเย็นสว่างและสงบทำให้ชีวิตไม่วุ่นวายสับสน ไม่หลงทางทั้งปวงใจก็ตื่นรู้ รู้แจ้งเห็นจริงว่าทุกข์จริงไม่เคยมีสุขแท้ถาวรก็ไม่เคยมี ใจที่เคยเร่าร้อนก็จะสงบเย็นและสว่างทำให้ชีวิตที่เหลือไม่วุ่นวายสับสนทำให้ใจของเรารู้ถึงสัจธรรมความเป็นจริงว่าชีวิตนี้ก็ต้องเจอทั้งทุกข์และสุข วนเวียนเข้ามาแบบนี้อีกนานแสนนาน จนกว่าเราจะทำให้ชาติหน้าไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ทำนิพพานให้แจ้งแล้วทุกอย่างก็จะจบลงอย่างนิรันดร์ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ก็ขอให้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ ท่านผู้ฟังครับและอีกเช่นเคยก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ข้อฉุกคิดคติธรรมเตือนใจมาฝากท่านผู้ฟัง ในตอนท้ายนี้อีกเช่นเคยนะครับ ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ในชีวิตคนเรานั้นก็มีเพียงแค่นี้จริงๆครับ ท่านผู้ฟังครับที่ว่าชีวิตของเรามีเพียงเท่านี้อย่างแรกก็คือทรัพย์สินเงินทองก็คือของนอกกายพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ต่อให้เขากินข้าวมื้อเป็นหมื่นเรากินผักดองเค็มกับข้าวต้มกินแล้วก็อิ่มแบบเดียวกัน เขาใส่แบรนด์เนมเราใส่โนเนมใส่แล้วก็อุ่นกายเหมือนกันทรัพย์สินเงินทองของมีค่าก็ล้วนเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาทั้งนั้น สิ่งต่อมาก็คือตำแหน่งยศถาเขาเหมาะกับการนั่งในตำแหน่งนั้นฉันเหมาะกับฐานะเช่นนี้ แม้รองเท้าจะสวยงามสักเพียงใดถ้ามันไม่พอดีกับเท้าของเรามันก็เปล่าประโยชน์เท้าของเราเบอร์ไหนก็ควรที่จะใส่เบอร์นั้น ไม่มีใครที่จะเด่นกว่าใครแม้จะเป็นตัวประกอบถ้าแสดงอย่างเต็มที่แล้วก็สามารถที่จะแย่งซีนตัวเอกได้ บทบาทใดก็ดีที่เราได้รับมาแล้วในชีวิต ก็ขอให้ทำอย่างสุจริต อย่าได้โกงกินเพื่อความสุขทางกาย ถ้าทำไปแล้วต้องมาทุกข์ทรมานทีหลังก็จงอย่าได้ทำครับ สิ่งต่อมาก็คือชีวิตคู่ หากถามว่าเพราะอะไรในตอนนั้นจึงเลือกเขาหรือเธอเข้ามาเป็นคู่ของชีวิต ก็ตอบได้ว่าย่อมมีบุพเพมีกรรมเวรต่อกันมาก่อน ถึงตอนนี้ก็ขอให้ยอมรับรับฟังซึ่งกันและกัน แต่ละฝ่ายก็ต้องหัดที่จะรู้จักถอยคนละก้าว อย่าได้เรียกร้องจากใครมากนัก เพราะตัวเราเองก็ใช่ว่าจะสมบูรณ์แบบในทุกๆอย่าง สิ่งต่อมาก็คือชะตาชีวิต เมื่อเราสร้างมาแค่คืบ แต่จะเอาศอกก็ย่อมเป็นไปไม่ได้หรอก มีคำจีนคำหนึ่งกล่าวไว้ว่า จะสู้รบไปใหญ่ ถ้าสู้ไปก็ไร้ประโยชน์ ชะตาชีวิตเราเป็นมาอย่างนี้ ก็เพราะเราสร้างสิ่งที่เราต้องพบเจอไว้ตั้งแต่ชาติก่อนแล้ว หาใช่พรหมลิขิตชีวิตไม่ สิ่งไหนควรเป็นของเรา สิ่งนั้นก็เป็นของเราครับ สิ่งต่อมาก็คือครอบครัว ท่านผู้ฟังเคยฟังเพลงประสานเสียงไหมครับ หากว่าทั้งเพลงมีแต่เสียงสูง ก็คงจะแสบแก้วหู แต่ถ้าเสียงต่ำคงอึดอัด แต่ถ้าปรับทั้งเสียงสูงและเสียงต่ำให้เป็นโน้ตที่พอดี เป็นคีย์ที่เหมาะสม มันก็จะเป็นเสียงที่เพราะ ฉะนั้นเมื่อร่วมวงกันแล้ว ก็ต้องร่วมประสานกันให้ได้ แล้วก็จะมีความสุขใจเมื่อได้ยินเสียงของคนอื่น เพราะวงขาดใครไปไม่ได้ครับ ต่อมาอีกสิ่งหนึ่งในชีวิตของเรานั้น ก็คือมิตรสหาย คนที่จะหนีหายก็ไม่ต้องรั้ง คนที่คบกันด้วยใจนั้นไม่จำเป็นต้องเช้าโทเย็นถึง แต่หากเมื่อสหายมีภัย เพียงแค่คำปลอบใจพร้อมรบกับสหายก็คือมิตรแท้ครับ และสิ่งต่อไปนั้นก็คือลูกหลาน คือตู้เซฟที่ฟ้ามอบให้ แต่ไม่ใช่บัญชีเงินฝาก ให้ตู้เซฟนั้นมีเพียงช่องใส่เงิน แต่คุณต้องไม่รู้รหัส หน้าที่ของคุณก็คือใส่เงินลงเซฟเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้วถามว่าเมื่อไหร่ที่คุณถึงจะสามารถนำเงินเหล่านั้นออกมาใช้ได้ล่ะ นั่นก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเจ้าของตู้เซฟอย่าเอาแต่เฝ้าคอย ให้คิดเสียว่าให้แล้วให้เลย ไม่ว่าผลจะงอกเงยเมื่อไหร่ แต่มันก็เซฟได้ในระดับหนึ่งครับ สิ่งสุดท้ายก็คือพ่อแม่ ท่านเป็นคนแรกที่เปิดบัญชีลงทุนให้กับเรา แม้ท่านจะไม่ต้องการทุนคืน แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะคืนกำไรให้ดอกเบี้ย ทุนที่ท่านลงให้กับเรานั้น ต่อให้เราคืนดอกเบี้ยให้ท่าน จนตราบเท่าที่ท่านตายจากเราไปนั้น เราก็ไม่มีวันที่จะใช้คืนหมด ถ้ายังมีโอกาสอยู่ ก็ขอให้รีบทำให้ท่านชื่นใจ สักวันหนึ่ง เราก็อาจต้องสวมบทบาทนี้เช่นกันครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ กับหลักในการดำเนินชีวิต ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ก็ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ